ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ พบกับน้องเพลงพิมรดาและพี่จินตลาดบุญลาภครับ ผู้มาโนรมตรงใจครับ
น้องสื่อวิงวอนเสียงวิวอนลมหนาวข้าเจ้า บอกกลางเลือนเดือนสิบสองเข้าน้องแห่งหนาวใจแท้ ละนอ ผู้มโนรม สองเฮากอมไหวองค์หน้าพอผู้สีมุกดาสองเฮาเอาต่อจำได้บ่นอ อายเอ๋ยอยู่ใส เสียงอยู่ใสเสียง เดินฉันเดินไปนำสายลมโอ้ลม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 พระเจ้าหนาวมาลีนำพัดมาบ่ได้น้ำตาไหลลงตรงมาตำสองมุกดาหารลงขมาไอมาลุย ผู้ชายใจดำไอบ่จำคำเว้าแน่บ่ รอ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 ถ้าแต่มาบ่เห็น วอนรักทานกันไปเห็นเอิ้นเขาคืนมา ปีลำเศร้าปีลำนั่นคำว่าจาจำอยู่บ่อยู่น้อเคยเว้าสัญญาสมุกดาหารทาไอ้บ่มา ผู้มโน รม มาแล้วแม่มาแล้ว
ตรุมใจต่ำบ่แห้งขาดบังสักจังปันเทียงตรุมใจต่ำบ่แห้งขาดบังสักจังปันเทียงคนเอียงมาเต็มพญาแดงแดงกับน้องนี้โอ้น้องนี้ขอจำเจ้าคงจะเว้านั่งนั่ง ถามขอหน้าถามข่าวทางป่าถามขอหน้าถามข่าวทางป่าถามขอเจ้ามีแฟนละบ่หรือว่ามีแต่สู่แฟนละบ่มา
น้องนี้ใจตรงผู้มโนรมยังไม่มา น้องนี้ใจตรงผู้มโนรมยังไม่มาเห็นน้องเป็นน้ำมันไปพื้นเก่าที่เคยพบทุกทีแล้วอายกันลืมเลย นะ
มาให้เห็นหน้าเจ้าแล้วลบต้นไผ่แน่บ่น้องคุณพี่สัญญาหน้าผู้นาคาองค์ศรีมุกดานาคาหน้ามุนีกลับมาของคำเดิมทีสายลมตะละลีตะละลี
ข้าวทีวีว่าหนัง แน่นอน ขอเสียงด้วยค่ะ ไอ้ป้าต่อใจนั่งลงไอ้ป้าต่อใจนั่งลงต้องต่อกันละต้องต้องต่อยต้องต้องต่อกันละต้องต้องต่อยต่อยไอ้ต่อยละหัวใจนั่งลงไอ้ตรงที่สั้นไปสอดเดี๋ยวได้ซุกหัวใจให้นั่งพักตัดลงไปจม เป็นตั้งเคียงที่เสียงของนางว่าอายสมัยน้องเป็นบาบาทมุกทหารของเฮาเจอ น้องอยู่รอ เด้อ
นี่คือราชินีหมอลำของแท้ สัวสัว
ครับผม
ปาดแม่ เอฟ ซี มาถามแม่ได้นี่
คือตื่นเถอะ
เพิ่นมาจากไหนแม่คือสิขึ้นมงสูงแถพน้าหมองกลาง ขอออกห่างได้บ่ว่าเป็นยังแม่จับแขนสิผ้าขึ้นสันดอก
ว่าเป็นคนตาบอด โอ้ยมันสูงเนาะมันเป็นวิววิวแม่เป็นคนที่เอ่อพี่จิมเป็นคนยานความสูงนะคะโอ้ยผู้นี้ก็อยู่ต่ำผู้นี้ก็อยู่สูง
ค่ะ ค่ะ
คืออยู่ไกลกันแท้ยับไปไกลเพิ่นได้บ่เนี่ย
ได้
ได้ครับแม่